วาดบ้านให้กูหน่อยดิ ต้องส่งครูวันพรุ่งนี้ อ่ะ เสร็จแล้ว เชี่ย แล้วหน้าต่างมันไปไหนวะ ทุกท่านไม่ต้องงง คุณอยู่ในซีรีส์เรื่องราวเหล่าฮีโร่นั่นแหละถูกแล้ว ถ้าจะให้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมด ต้องย้อนกลับไปนิดนึง เรื่องราวก่อนหน้านี้เมื่อ 8 เดือนที่แล้ว ซีรีส์เรื่องราวเหล่าฮีโร่ออกตอนที่ 3 ไป แล้วก็หายไปนานเลย ใช่ใช่ไอ้นี่ชื่ออะไรวะเนี่ย อ๋อ นึกออกแล้วบอลิวูดแมน ตอนนั้นสถานการณ์กำลังตึงเครียดเลย เพราะว่าซอมบี้แมนจะมาฆ่าเหล่ามิโนทอร์แต่ว่าผมก็สามารถจัดการมันลงได้ นี่แหละนี่แหละ มันจบลงตรงนี้ เดี๋ยว นั่นเสียงอะไรนะ เฮ้ย ซีรีส์ต่อกันตรงนี้เลยเหรอเนี่ย แล้วนั้นใครอีกล่ะเนี่ยทำไมหน้าตาเป็นแบบนั้น นี่ไอ้เจ้าของช่องรีบวาดมึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สงสัยว่าจะต้องติดเกมอยู่แน่ๆ เหล่าปิกนิกเรนเจอร์ ฉันได้รับคำสั่งจากผู้มีอำนาจสูงสุด ให้มาจัดการพวกแกทิ้ง กระทรวงฮีโร่ส่งนายมาอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ สูงกว่านั้นเยอะ นี่ไอ้วาดไม่เสร็จ มึงเป็นใครวะเนี่ย ฉันชื่อว่าไดเมนชั่นแมน เป็นฮีโร่คลาส S ฮีโร่คลาส S งั้นเลยเหรอเนี่ย แค่ซอมบี้แมนยังจะสู้ไม่ไหวเลย เดี๋ยวก่อนนะไดเมนชั่นแมน มิโนทอร์พวกนี้ไม่ใช่ปีศาจ เขาก็แค่เผ่าพันธุ์หนึ่งเท่านั้น เราไม่จำเป็นจะต้องทำร้ายเขา ถ้านายเป็นฮีโร่จริงๆ นายต้องอยู่ฝั่งความถูกต้องสิ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับความถูกต้อง มันเกี่ยวกับเรตติ้งล้วนๆ หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าพวกแกน่ะไร้ประโยชน์แล้วยังไงเล่า นี่ไอ้วาดไม่เสร็จ มัวพูดอยู่นั่นแหละ ถ้ามึงเป็นตัวละครสำคัญจริง เจ้าของช่องมันจะต้องตั้งใจวาดกว่านี้ พลังหมัดปานกลาง เฮ้ย เมื่อกี้มันอะไรวะน่ะ โล่ป้องกันงั้นเหรอ หน่อยแน่ เอาไปอีกหมัด นั่นมันไม่ใช่โล่ นั่นมันคนไม่ใช่เหรอ อะไรวะ พลังอะไรของมึงวะเนี่ย นายคิดจริงๆอย่างนั้นเหรอ ว่าในการ์ตูนเรื่องนี้ มันมีแค่นายคนเดียว ที่รับรู้ว่าตัวเองเป็นตัวการ์ตูนน่ะ ว่ายังไงนะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู ท่านผู้ชมงั้นเหรอ รอยแยกจักรวาล อะไรวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหนอะ ทำไมบรรยากาศมันไม่คุ้นเลย ขอต้อนรับสู่พื้นที่ของฉัน อยู่ที่นี่คงจะทำอะไรได้สะดวกขึ้น รอยแยกจักรวาล นั่นมันตัวบ้าอะไรวะน่ะ ปีศาจอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าทำไมรูปร่างหน้าตาถึงเป็นแบบนั้นน่ะ นั่นน่ะสิ ไม่เหมือนที่เคยเห็นมาเลย เดี๋ยว นี่มันไม่ใช่ลายเส้นของปิกนิกการ์ตูนนี่นา ฉากหลังก็ไม่ใช่ ใช่แล้วล่ะ พลังของฉันคือการเปิดรอยแยกจักรวาลไปมาระหว่างจักรวาลของปิกนิกการ์ตูนและจักรวาลของนักวาดการ์ตูนคนอื่นๆ เพราะงั้นที่นี่เลยมีลายเส้นการ์ตูนของคนอื่นๆด้วยยังไงล่ะ นี่นะเหรอ พลังของฮีโร่คลาส S น่ะ ถ้าจัดการพวกนายทั้งหมดได้เร็วเท่าไหร่ เรื่องราวก็จบไวเท่านั้น คิดจะจบ EP นี้เลยงั้นเหรอ ไม่ยอมให้จบง่ายๆหรอกโว้ย จัดการพวกมันซะ ต้องสู้กับไอตัวนี้จริงเหรอเนี่ย พวกเราเตรียมตัวนะ ปล่อยให้พวกตัวประกอบมันสู้กันไป มึงน่ะมาสู้กับกูดีกว่า ไม่คิดเลยนะเนี่ย ว่าเจ้าของช่องจะสร้างตัวละครแบบกูขึ้นมาอีกตัว แล้วถ้ามึงเป็นตัวการ์ตูนจากเจ้าของช่องจริงๆ รู้ใช่ไหม ว่าซีรีส์เรื่องนี้ใครเป็นพระเอก ก็เพราะว่าแกน่ะเป็นพระเอกที่ห่วยยังไงล่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ถึงจะต้องถูกตัดจบนะ อะไรนะ ตัดจบงั้นหรอ แล้วแกว่าทำไม ซีรีส์เรื่องราวเหล่าฮีโร่ถึงได้ไม่ค่อยได้มาล่ะ ทั้งที่ซีรีส์อื่นดันมาทุกเดือนทุกเดือน นั่นก็เพราะว่าไอ้เจ้าของช่องมันขี้เกียจทำมาดิ ไม่ใช่เลย แต่มันเป็นเพราะว่าแกมันเป็นพระเอกไม่ได้ หน้าตาก็ไม่ดี เสียงพากย์ก็ไม่เท่ เรื่องราวของพวกแกก็ไม่ได้รับความสนใจ พูดให้มันดีๆหน่อย คนดูซีรีส์กูเป็นแสน ถ้าเทียบกับซีรีส์อื่นแล้วก็เขาไป 3-4 แสนกันแล้วดำ ฉันถึงต้องมาโผล่ที่ EP นี้ยังไงเล่า เพื่อกำจัดพวกแกทิ้ง แล้วปิดฉากเรื่องราวเหล่าฮีโร่นี้ซะ อย่าปากดีไปหน่อยเลย มึงก็แค่ตัวประกอบอีกตัวที่ผ่านเข้ามาในเรื่อง เจ้าของช่องยังวาดมึงไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำ เขาไม่จำเป็นจะต้องวาดฉันให้เสร็จ แค่ให้ฉันมาจัดการพวกนายได้ก็พอ ไม่ไหวแฮะ สู้เจ้าหมานี่ไม่ได้เลย มันแรงเยอะเกิน แดง จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย อยู่ที่นี่เรียกหุ่นยนต์มาไม่ได้ด้วย เราปิกนิกเรนเจอร์ ตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการเองครับ นี่นายเป็นใครกัน แม่ผมชื่อว่าอี้เฉิน เป็นฮีโร่เหมือนพวกคุณ แต่ว่านายจะสู้กับเจ้านี่ไหวเหรอ ไปเถอะปิกนิกเรนเจอร์ ชีวิตนายมีค่ามากกว่าฉัน ถ้าพวกนายจบ เรื่องราวของทุกคนในที่นี้จะจบไปด้วย อย่าให้มันเป็นอย่างนั้น ฉัน ไม่เข้าใจที่นายพูด แดง เขาบอกให้ไปก็ไปก่อนสิ เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับที่นี้เลย เจ้าหมา คู่ต่อสู้ของนายคือฉัน ลิดมีดสั้น ลอยแยกจักรวาล เฮ้ย นี่มึงจะเปลี่ยนฉากเยอะไปไหนเนี่ย เราลูกออสเขียวโจมตี เฮ้ย นี่มึงเอาลูกออสมาสู้กับกูเหรอ รอยแยกจักรวาล
สวัสดี
นี่มันช่องปิกนิกการ์ตูนโว้ย และกูคือตัวละคร original ของช่องนี้ พวกมึงไม่เกี่ยว รอยแยกจักรวาล อะไรอีกวันนี้ ลิดมีดสั้น ทำอะไรเจ้านี่ไม่ได้เลยเหรอเนี่ย ให้ฉันช่วยไหมอี้เฉิน เจ้านี่ต้องฉันเอง พลังช็อกกระดานดำ ฮะ ไม่เข้าเลยเหรอเนี่ย จะทำยังไงดีกับมันเนี่ย งั้นฉันจะต้องใช้ท่าไม้ตายขั้นสุดยอดแล้วกัน แปลงร่างเป็นแพนด้าสีแดง อ้าว หัวกระเด็นไปเลยดี เป็นแค่ตัวประกอบ อย่ามาลองดีกับตัวหลัก ไหน ไอตัวที่วาดไม่เสร็จมันอยู่ไหนแล้ว รอยแยกจักรวาล เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอวะเนี่ย
ขอโทษนะครับคุณปิกนิกเรนเจอร์แบล็กผมจะเป็นคนจัดการคุณเอง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเสียงมึงเป็นแบบนั้นวะ
ตกใจเลยสินะครับ ตัวละครของผมนะไม่ได้ถูกพากย์โดยพี่ปิกนิกยังไงล่ะ
เสียงพากย์จากคนอื่นงั้นเหรอ
ไม่แน่นะครับ ถ้าผมสามารถจัดการคุณได้ บางทีผมอาจจะได้มาพากย์ในช่องนี้บ่อยๆ
ฝันไปเถอะไอ้เจ้าของช่องมันชอบทำงานคนเดียว มันพากย์เสียงคนเดียวทุกตัวละคร พลังหมัด
หยุด
เฮ้ยทำไมอยู่ๆก็ขยับไม่ได้วะเนี่ย
นั่นก็เป็นเพราะว่าพลังพิเศษของผมคือการพากย์เสียง เมื่อผมพากย์เสียงใส่ใคร คนคนนั้นก็จะต้องทำตามสิ่งที่ผมสั่ง เพราะฉะนั้นต่อยหน้าตัวเองซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อึกอุ้ยอึก กะอูอีอูกึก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  หน่อยแน่งั้นแค่ทำให้มึงพูดไม่ได้ก็จบแล้ว
จะทำได้ยังไงล่ะครับ ในเมื่อคุณขยับไม่ได้
ได้ดีรู้อะไรไหมไอ้เจ้าของช่องนี้มันจะไม่ยอมให้มีคำหยาบคายโผล่มาในช่องเลยยกตัวอย่างเช่น เห็นไหม ว่ามันจะมีเสียงเซ็นเซอร์แทรกขึ้นมาทีนี้มึงก็พูดไม่ได้แล้วเข้าใจไหมไอ้ มาดิไอ้วันไม่เสร็จมาให้กูชกมึงนี่ รอยแยกจักรวาล พวกเรา นั้นใช่รอยแยกจักรวาลหรือเปล่า ถ้าเข้าไปตรงนั้นจะกลับบ้านได้ไหม เราลองไปดูกันเถอะ ขอโทษด้วยแต่ว่าผมคงจะให้คุณขึ้นไปไม่ได้ นี่นายเป็นใครอีกล่ะเนี่ย ผมรอพวกคุณอยู่นานแล้ว แต่ว่าวันนี้จะไม่มีใครได้เข้ารอยแยกนั้นทั้งนั้น ซีรีส์เรื่องราวเหล่าฮีโร่จะต้องจบ ถ้านายขวางพวกฉันงั้นเราก็ต้องสู้กัน ไม่จำเป็นจะต้องสู้เพราะว่าผมจะฆ่าคุณเดี๋ยวนี้เลยพลังหนามพิฆาต แล้วหน้าต่างมันไปไหนวะ และนี่ก็คือเรื่องราวตอนต้นที่คุณได้ดู นี่นายหันไปคุยกับคนดูอย่างนั้นเหรอ งั้นป่านนี้คนดูจะต้องรู้แล้วว่าปิกนิกเรนเจอร์คนอื่นๆ ตายกันไปหมด ฮะว่าไงนะ ไม่เชื่อก็ดูที่จอนั่นสิ อะไรวะเนี่ย ฉันบอกแล้วยังไงเล่า ว่าซีรีส์เรื่องนี้จะต้องถูกตัดจบ เพื่อนๆของแกทุกคนตายหมด เหลือแต่แกคนเดียว ถึงเวลาแล้ว รอยแยกจักรวาล เชิญเลยคุณเสียงบรรยายทำหน้าที่ของคุณซะเหล่าปิกนิกเรนเจอร์ถูกจัดการจนหมดสิ้น และนี่ คือตอนอวสานของเรื่องราวเหล่าฮีโร่ สนใจเล่นเกมกระดานพิศวงไหม ที่นี่มัน ที่ไหนอีกวะเนี่ย เสียงใครมันเข้าวะ เดี๋ยวนะ มึงคือเจ้าของช่อง Picnic Cartoon งั้นเหรอ เอ้า ดำ มาได้ไงเนี่ย นี่คือโลกความเป็นจริงงั้นเหรอ ใช่ แต่ว่านายไม่มีบทแล้วนี่ ฉันตัดจบซีรีส์เรื่องราวเหล่าฮีโร่ไปแล้ว แล้วมึงไปจบแบบนั้นได้ไงเล่า ซีรีส์เรื่องนี้สนุกออก แถมยังมีอะไรให้เล่าอีกต้องเยอะ มันก็จริงที่เรื่องนี้ยังมีอะไรให้เล่าอีกเยอะ แต่ว่ามันไม่มีคนดูนะสิ แล้วงั้นคนที่วาด fan art พวกนี้เล่า นี่คือคนดูที่ชอบซีรีส์เรื่องนี้เลยนะ จะทิ้งกันไปแบบนี้เลยเหรอ อย่าเพิ่งตัดจบเลย ให้นานๆมาครั้งก็ได้ จะเอายังไงดีอะ คือว่า เรื่องนี้มันจบไปแล้วดำ ขอโทษทีนะ งั้นผมขอกระซิบอะไรข้างหูหน่อยได้ไหม มีอะไรหรอ นี่ไงเล่า กูหมั่นไส้มานานแล้ว เราจะต้องทำอะไรบางอย่างได้สิ นี่เข้าไปที่โปรแกรมตัดต่อ แล้วก็ตัดเนื้อเรื่องใหม่ขึ้นมาเลย จริงด้วย ไหนๆจะกลับไปทั้งที มันจะต้องเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่อลังการ พวกเรา นั่นใช่รอยแยกจักรวาลหรือเปล่า ถ้าเข้าไปตรงนั้นจะกลับบ้านได้ไหม เราลองไปดูกันเถอะ ขอโทษด้วย แต่ว่าผมคงจะให้คุณขึ้นไปไม่ได้ นี่นายเป็นใครอีกล่ะเนี่ย ผมรอพวกคุณอยู่นานแล้ว แต่ว่าวันนี้จะไม่มีใครได้เข้ารอยแยกนั้นทั้งนั้น ซีรีส์เรื่องราวเหล่าฮีโร่จะต้องจบ
夏の角白いキャンバス描くのは僕らの無限の夢。線を引いて色を乗せて勝ち負けじゃない想像の世界。描いて感じて君だけのストーリー。奇跡の一枚さ見せてよ。
強さは数じゃ測れない、心の力で変わるんだ。小さな線が大きくなる、無限のバトル始めよう。この手で作る世界、誰も知らない魔法、自由な翼で飛ぼう。未来はこの絵の中に
อยู่ไหนกันเล่า ไอ้วัดไม่เสร็จ
描いて感じて僕だけのストーリー、夢を詰め込んだ最強の一枚、どんなカードでも君が描ければそれが僕らの
มาดิ มาเจอโอตาคุเป็นเปรี้ยวนี่ นี่มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน ฉันจัดการพวกแกไปแล้วนี่ อยู่นี่นี่เอง คนที่จะถูกลบออกจากการ์ตูนเรื่องนี้ คือมึงตั้งหาก ไอ้วาดไม่เสร็จ โอตาคุเหม็นเปรี้ยว จัดกินตดแบบเต็มสูบให้มันสักปืดนึง เอาละตัดจบได้แล้ว เชิญเลยคุณเสกบรรยาย นี่ฉันต้องพูดอีกแล้วงั้นเหรอ นึกว่าจบไปแล้วซะอีก ใช่ที่ไหน จบแบบนี้ต่างหาก เหล่าปิกนิกเรนเจอร์สามารถเอาชนะไดเมนชันแมนฮีโร่ระดับ S และกลับสู่จักรวาลปิกนิกการ์ตูนได้สำเร็จ แต่ว่าพวกเขากลับไม่รู้เลยว่าอันตรายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น โอ้ย เจ็บโว้ย โปรดติดตามตอนต่อไป การ์ตูนตอนใหม่ๆ จะมาทุกวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็น ถ้าไม่อยากพลาดก็กดติดตามเอาไว้